สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่
พี่ก็คุยเรื่องเขมรด้วยไม่ใช่เหรอเมื่อเช้าเนี่ย
สองล็อก
งั้นเดี๋ยวคนไม่ไปด้วยเขาบอกต้องมีช้างไปมีมาที่เคยไปไม่เคยไป
เหลืออีกสองล็อกนี้ก็
เดี๋ยวล้างตามที่ล้างตามกัน
พักนะคะ
ล้างอ่านตามมา
ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ
สอง เอาทีนี้จะน้ำมาเนี่ย นะ น้ำ ข้าวมันไก่โดนหางเลยไหม ข้าวมันไก่ทำโครงสร้างเขา
พี่หมวยยังตกใจฮะพายุวิภาบอกเอ้าพายุตะพลบอก บอกมีพายุเยอะ
หลัง ไปบอกมา
แต่ละเห็ดหมากแดงอ่ะเน่าเลย เจอหาไม่เอามีอยู่แต่ว่าเน่าหมดเลย เออเจอหลายดอกเลยเน่าเลย เนี่ย เก็บหน้าบอก เอาไปปลูก
นะเด็ดยอดผักกระเฉดน้ำ
ยา ของอีนี่ ยังไงมันต้องเอามันฝังดินไป
อะไร
เออ
โอเคต้องฝังดินด้วยเหรอ
ฝังฝัง
ไม่รู้ว่าไม่ได้
เห็นแต่มันลอยน้ำลอยน้ำอยู่
เออเดี๋ยวมันก็ลอยไป
ยังไงไม่ต้องฝังก่อนเลย
ฝังฝังรอบรอบขอบเดี๋ยวมันก็ลอยไป แต่ถ้าไม่ฝังก็ได้ถ้าน้ำตื้นเราก็เอาไม้ไปปักไว้
อันนี้เอามาจากไหนเนี่ย
ป้าซื้อมาซื้อมาปลูก นี่
ปลูกที่ขอบสระเหรอ
เออ ถ้าน้ำตื้นนะพี่อนุวัฒน์ เราปักไม้ไว้เนาะเราก็มัดไว้กับไม้เนี่ยมันก็จะลอยไป
จะใส่ตะกร้าไปเลย จะใส่ตะกร้า
เออ มันก็จะลอยไป
เด็ดอะไร
เดี๋ยวเอายอดมัน
เอายอดไปผัด
เออ
มันมันไม่น่าเอาหมดเลย
ไม่ไม่เอาหมดหรอกเอาแค่นี้แหละ
เอ๊มันนอน
ที่เหลือก็เอาไปปลูกไง
เนี่ยมีอยู่ช่องหนึ่ง ยูทูบก็เนี่ยมีอยู่ช่องหนึ่งไม่ทำยูทูบก็มีแดก มีอยู่ช่องหนึ่ง
ห้องไหน
พี่โดมอ่ะ ไม่ทำยูทูบก็มีแดก
มียูโดด้วยเหรอใครยูโด ใครยูโด
นี่เราจะไม่เจอหรอ
ไปยูทูบก็ได้
มอม้า
ไม่รัก ก็รู้ที่ว่ายังอยู่เลย
ไม่ได้เข้าไป เดินมาไม่เลย
มอไซค์เดินอยู่เลย
แล้วเราก็เอา เอาอะไรนะ ปุ๋ยคอกใส่ ปุ๋ยเคมีใส่ยอดใหญ่
อืม
บวบ
เรายังไม่เคยเห็นก็เกิดเลย มาหรอ
ก็มันบอกไม่เห็น
เราชอบกินอืม
เราก็ชอบกิน
อืม
ให้กินมือไอ้แกงแกะตัก
อืมก็ชอบกิน เจ้ากินกับขนมจีน
เห็นมัน วันนั้นป้าที่บ้านก็ไปเก็บ เออเขาเออเขาจะโอนกับกับญาติที่เขายื่นถ่ายเขาต้อง
เรื่องวัดบ้านเดือผมเล่าให้ลุงฟังยัง
อะไรนะ
เรื่องวัดบ้านเดือ
อย่าง รอบนี้ไม่คุยกัน
เล่าถึงไหนแล้ว
ก็ถึงแต่เขาให้ต่อทั้งสองผม
ที่เราเก็บมากินเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นอะไรนะ
ผมก็เลยโทรไปคุย ก็เลยมันใกล้จะเข้าพรรษาแล้วอ่ะก็เลยบอกให้ไปนิมนต์
มันเป็นเกษตรส้มเป็นเกษตรน้ำ
หลวงพ่อล้อมกลับมาก่อน ก็เลยไปนิมนต์ผู้ช่วยไปนิมนต์มา ตอนนี้ก็อยู่องค์เดียวแต่ว่ายังไม่ได้ไปดูว่า เรื่องสีกาก็คงจะคิดได้แล้วล่ะเพราะว่าพูดไปเยอะแล้ว
ก็ฟังมาดี ครุมัน
เขาใส่บนเอามาใส่ ได้ได้เลย
ต้องเก็บมาเนี่ยไม่ได้โอ้ยเดี๋ยวเราทำงานได้แบบนี้ ได้แบบนี้
เมื่อเช้าตำน้ำพริกกะปิไม่ตำน้ำพริกกะปิไม่อร่อยเลยไม่กินยังไง
เลยเลยเลย
ใส่ใจเข้าไปด้วยกันเหรอ
ใส่ใจตลอดเลยลุง
ถ้าไม่ใส่ใจเข้าไปด้วยไม่อร่อยนะ
ไม่อร่อยก็รสก็ใส่เลย
ใบมันแข็ง
ห้องน้ำอันนี้เท่าบ้านหลังนึงเลยเนี่ยที่มองเห็นแค่
สบายหลังนี้เนี่ย
ต่อข้างหลังเป็นยึดในห้องครัวก็น่าต่อไปอีกหน่อย
ต้องต้องทำอยู่แล้วครับ
มีคนชอบกินใบ
หลายๆอย่าง
นะ
เนี่ย
ต้องทำหลายๆอย่าง
ค่อยกินไม่ชอบกินชอบกินแบบบ้าน
เอาเตี้ยลงมาอีกหน่อยหนึ่งเพราะนี้มันเปลือง
ใบมันแข็งได้เลย
เอาแค่สองเมตรห้าสิบลดลงมาอีกเมตรนึง
บางคนชอบกิน
ลดลงลดลงมาห้าสิบเซน
อันไหน
หลังเนี่ยแค่เนี่ยเสาเนี่ย
ถ้าสูงมันโล่งมันจะมันจะเย็น
ไม่ติดแอร์อยู่แล้วไง
หลังคายิ่งโล่งมันยิ่งเย็น
อันนั้นมันเย็นแต่ว่าจะทำเนี่ย ทำไว้ เผื่อไปก็กลับมา พักผ่อนอายุเยอะแล้วลุง
ได้ เราเอาไปทำไม
ไม่ใช่ถ่ายเก็บผักกระเฉดส่วนจะมีของนงของนอกมาแล้วแต่
อ๋อ ต่อไปเนาะ
อันนี้อันนี้ใครจะกินเนี่ยมีคนกินหรือยัง
ไม่รู้ว่าเด็ดใบป้าไหม
ป้า
ป้ากินไหมเนี่ย
ให้ป้าไว้ทำกับข้าว
ป้าไปจะทำ
โอ้
ให้เครือมาปลูกให้เด็กๆใช้
เขาซื้ออันนี้ไม่ปลูก
เออ
แต่ว่ายอดนะเด็ดไว้
เอางั้นเด็ดลึกๆหน่อยดิเด็ดลึกๆหน่อย
มันมันเหนียวแล้ว
มันเหนียวค่ะ
ครับอันนี้เก็บเก็บผักกระเฉด
ฝรั่งอะเขาเขาฉลาดนะ
ครับ
เขาอยากมีเด็กเอาไว้ดูแลเขา
อืม
ถ้าเอาคนแก่เขาจะได้ดูแล
ใช่ขนาดคนแก่ก็ยังต้องดูแลอยู่เลยอ่ะที่ที่อยากมีเนี่ยไม่ใช่อะไรอยากให้คนดูแล
ก็นั่นแหละเขาถึงหาเด็กๆเอาไว้ดูแลเขาตอนแก่เขา
อืม เออ ก็ยังไม่เคยเคยเจอเลยคนอยากมีเมียแก่ก็ยังยังว่ามันไม่ค่อยมี
มันไม่มีแล้ว
อืม ไม่ว่าฝรั่งหรือไทยเหอะ ใช่ไหมลุง
อันนี้ผมไม่แสดงความคิดเห็นครับ ผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวครับ
เออผมถ่ายคลิปนะครับนี่ผมถ่ายคลิปเป็นหลักฐานนะ
ผมรักเดียวใจเดียวครับรักแต่คนเดียวครับ
โอ้น่าภูมิใจนะ
เออ
ปล่อยไปเลยนะครับ
ภูมิใจแทนป้าจัง
ภูมิใจแทนป้าแตนจังเลยเนาะ
อืม
อืม
แล้วมีความคิดเห็นยังไงกับแม่ดาครับ
โอ้ยเรื่องของแกครับนั่นนะ แกอยากได้ผัวฝรั่ง แกอยากเจอของนอก
จริงพูดจริงหรือพูดเล่น
พูดจริง แกพูดเองใครก็เปิดใจประดาเอาเปิดใจประดาเอา
เปิดใจอ่ะ
ลุงพูดลุงพูด
พูด
นั่นมาโยนให้ค่อยอีก
เอ้าวันนั้นเขาติดต่อมาให้แล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เขาติดต่อมาให้แล้วไม่ใช่เหรอ
ติดต่อมาให้ย่าชี
อ๋อ
แล้วย่าชี
สองคนไม่ใช่เหรอ
แล้วย่าชีก็โยนให้ป้าไทยบ้าน
แล้วป้าไทยบ้านว่าไงล่ะ
ป้าไทยบ้านบอกว่าป้าไทยบ้านไม่รับค่อยก็เลยว่าค่อยขอรับเอง
ทำไม โอ้โห นึกว่ามีอะไรนึกว่า หุ่นเป็นไงหุ่นเป็นไง
ฮะ
หุ่นเป็นไง
หมดใจเลย
คุณนะก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ก็เล็กพี่อนุวัฒน์
ไม่เล็กไม่ใหญ่ยังไงดิ
เท่าเท่าเท่าคุณอนุวัฒน์นี่แหละเออมันไม่เล็กไม่ใหญ่กำลัง
อันนี้หุ่นดีนะไม่ได้หุ่นใหญ่นะนี่ กำลังพอดี
กำลังอุ่น
เออ
โอ้ย
โอ้ถูกใจไม่ได้ละ เขาเป็นคนไงเขาเป็นคนไง
เอาไม่ได้เด็กเลยเอ้าเขายังไม่ได้เด็กไหม
ๆฮะ
เขาเป็นคนไงบ้าง
เขาเป็นคนเงียบ
ก็เขา
ได้คุยได้คุยเขาบ้างยัง
เราไม่ได้คุยเลยค่ะ
จะเจอหน้าจะคุยว่าไง
เจอหน้าก็จะคุยบอกว่า I love you
พูดภาษาฝรั่งได้ใช่ไหม
ก็ได้แค่นี้แหละค่ะ
โอ้พูดได้เป็นคนเดียว ฮัลโหลได้ไหม
ได้อยู่
ฮัลโหล I love you
Hello I love you
ทำไง I love you ทำไงนะ ทำไงมือนิ้วก็ทำไงนะ
you you เอาทำไม่เป็นค่ะ
เออทำไง อะไรยังไงนะ
I love you
ป้าไทยบ้านนะป้าไทยบ้านไม่รับเดี๋ยวป้าไทยบ้านเดี๋ยวจะไปเสริมสวย
เออ
อืมแต่มันไม่ได้เกี่ยวจะเอาผัวใช่ไหม
อ้าวเสริมสวยมาแล้วก็ต้องมีคนแอบมองสิเนาะ
เออ
เออเขาข้ามมันฝรั่ง
เออ
ก็ก็ได้แต่แอบมองนั่นแหละเขาไม่รับเดี๋ยวดาด้ารับเอง
โอ้ เขาจะมาเมืองไทยไหมหรืออยู่มาแล้ว
เขาไม่กล้ามาอีกแล้วเขากลัว
เจ็บแผลมาสุดไหม
เขากลัวยายคนนี้
มาอยู่ไปแล้วจะได้เจออยู่
เออ
เขาไม่กล้ามาแล้วเขากลัวยายคนนี้
ตาดีมากเลย
หอบ ใครไม่รู้เอามาโยนลงโอ้
ๆน้ำหนู
เฮ้ยทำกันแล้วเอาไว้ตรงนั้น
ใครไม่รู้มาโยนลง
มาไปปลูกแล้วให้แย่งกัน
ใช่ถ้าเป็นปอดแลนด์ก็แข็งกว่านี้อีก ปอดแลนด์มีน้ำยา
ยังไม่พ้นมือลุงต้องปิด
คือปอดแลนด์ปูนเทฐานเนี่ยอะไรเทคานอ่ะ ปอดแลนด์แข็งกว่านี้ครับ ขอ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 ทรายหน่อยเร็ว
ขอได้หน่อย
ฮะ
ทำทำอะไรลุง
เอาผสมปูนหน่อยนึงมันไม่พอ
ผมสมปูนหน่อยนึงไม่ได้ เทน้ำทิ้งนี่นี่
ถือไม้มาเราไม่จมกระป๋องตักที่ไหนเรื่องอะไรมันไม่ถึงตรงไหน
สมสมในถังเลยเหรอ
ผสมในถังเลยบ่
เอามารถตักทรายไปก่อนเดี๋ยวผสมให้ติดสองเองหรอก
ไม่
จะทางเนี้ยฝรั่ง
สาธุขอให้ไปกินเถอะ
นั่นสงสัยเด็กกลับไปเลี้ยงวัวหรอไปว่าแบบนี้
สงสัยเรียกตัวกลับด่วนแล้วล่ะกลับกลับกกตูมด่วน
ถ้าพูดอย่างเงี้ยได้กลับไปเลี้ยงวัวแล้ว
ใช่ใช่ไปกรีดยางไปเลี้ยงวัวแล้วอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วเอาไว้ไม่ได้แล้ว
มีคนเลี้ยงอยู่แล้ว
เออเอาไว้ไม่ได้ไงอยู่ไม่ได้ไง
อยากจะดังเสียงดิน
เออ
กิน อยากจะกินน้ำตาลไง
อยากจะกินแบ็คฟัด อยากได้ผัวพลัง อยากจะนั่งเที่ยงเย็น
เออพี่ดาดาว่างๆมาทำจอบกันนี้ดีกว่า
อยากมีอันอยากกิน
จะไม่ผัวมาแล้วเนาะเออทำจอบด้วยกันเนาะ
อ่ะร้องต่อลุงร้องต่อ
หมดแล้ว
เอาไม่ว่างยังทางเลย
เอา
ก็ลุงบอกพอแล้ว
ก็ลุงบอกพอแล้วก็เก็บงานแล้วแหละ ยังผสมผสมไม่ถนัด
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ดูน่าจะ